ตัวนี้ ลูกค้าจะทำ กันชนยกขึ้นมาปิดโซนส่วนนี้นะครับ ลูกค้าก็เลยสั่งให้ทำ daylight ยกขึ้นมาจากตรงนี้ยกขึ้นมาประมาณนี้ เพื่อจะทำกันชนขึ้นมาปิดให้ไฟหน้าดูเล็กลง ตัวนี้เสียดายเลนส์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่อันนี้ขัดให้ใหม่แล้วนะครับ ขัดนี่ถ้าเกิด เหลืองหรือว่าลาย ขัดให้ได้ครับผม ก็เงาเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดเป็นรอยร้าวประมาณนี้ รอยร้าวมันก็ยังจะมีรอยร้าวเหมือนเดิมครับเพราะมันอยู่ในเนื้อพลาสติกนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะย้ายไฟเลี้ยวจากมุมนี้เอาอยู่ตรงนี้นะครับ